大家好 สวัสดีค่ะนักเรียน
今天我们一起来上第二课你好วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในบทที่สอง ในหัวข้อเรื่อง สวัสดีค่ะ 首先，我们一起来复习生词一下。ก่อนที่เราจะไปเรียนคำศัพท์ใหม่ เรามาทบทวนคำศัพท์ของบทเรียนครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ
เจียถิง ครอบครัว ใจตู่อีเปียน อ่านตามเราสีรอบนี้นะคะ เจียถิง ครอบครัว ป้าป่ะ คุณพ่อ ใจตู่อีเปียน อ่านตามเราสีรอบนี้นะคะ ป้าป่ะ คุณพ่อ มาม่า คุณแม่ ใจตู่อีเปียน อ่านตามเราสีรอบนี้นะคะ มาม่า คุณแม่ เจียเจีย พี่สาว ใจตู่อีเปียน อ่านตามเราสีรอบนี้นะคะ เจียเจีย พี่สาว เกอเกอ พี่ชาย ใจตู่อีเปียน อ่านตามเราสีรอบนี้นะคะ เกอเกอ พี่ชาย ตี้ติ น้องชาย ใจตู่อีเปียน อ่านตามเราสีรอบนี้นะคะ ตี้ติ น้องชาย
接下来，我们一起来看生词ต่อไปนะคะ พวกเราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ
一你好เนออีหนีเฮออ่าวห่าว你好สวัสดี再读一遍อ่านตามเหล่าซืออีกรอบหนึ่งนะคะ你好สวัสดี二老师เลออ่าวเหล่าชื่ออือชื่อ老师คุณครู再读一遍อ่านตามเหล่าซืออีกรอบหนึ่งนะคะ老师คุณครู
你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？大家好，大家好。
你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？大家好，大家好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
好，你们看好了。那我们一起来看会话。ต่อไปนะคะ เราไปดูประโยคบทสนทนากันเลยค่ะ ไปดูกันเลย第一个图片。
你好 สวัสดีครับ
你好 สวัสดีค่ะ
再读一遍 อ่านตามหนังสืออีกรอบนะคะ你好 สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เวลาเด็กๆเจอหน้าเพื่อน เด็กๆอย่าลืมทักทายกันว่า你好ด้วยนะคะ第二个图片老师你好สวัสดีค่ะคุณครู
你好 สวัสดีจ้ะ
เวลาเด็กๆเจอหน้าคุณครูนะคะ เด็กๆอย่าลืมทักทายคำว่า老师你好สวัสดีค่ะคุณครูด้วยนะคะ第三个图片
ป้าปามามา你好 สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่
你好
你好สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่านตามหนังสืออีกรอบนึงนะคะ ป้าป่าม่าหมานี้ห่าว สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เวลาเด็กๆเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆอย่าลืมยกมือไหว้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ我们一起来复习会话一下ต่อไปนะคะ เราไปลองทบทวนบทสนทนากันสักนิดนึงนะคะ เวลาเราเจอคุณแม่ เราจะพูดว่าอะไร และเวลาเราเจอคุณพ่อ เราจะพูดว่าอะไร ไปดูกันเลยค่ะ第一个图片妈妈说你好สวัสดี อ่า คุณแม่พูดว่า สวัสดี เด็กๆต้องพูดว่าอะไรคะ อ่า很棒เก่งมากค่ะ พูดว่า妈妈你好。最后了，爸爸说你好。คุณพ่อพูดว่า สวัสดี เด็กๆต้องพูดว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า 爸爸你好 ถูกต้องค่ะ
好，那我们来看笔顺。ต่อไปนะคะ เราไปดูลำดับขีดกันเลยค่ะเด็กๆ
竖的笔顺怎么写呢？竖ในที่นี้แปลว่าเส้นตั้ง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูลำดับขีดของคำว่าชู่กันค่ะ เด็กๆ跟老师写横竖十สิบ再写一遍横竖十สิบ还有一个呢，跟老师写横横横竖风แซ่เฟิง再写一遍横横横竖风แซ่เฟิง老师有作业给你们做，今天的作业是写一写。作业就是写竖的笔顺。วันนี้นะคะ 老师มีการบ้านมาให้เด็กๆทำ นั่นก็คือการเขียนลำดับขีดของคำว่าชู่นั่นเอง อันนี้เป็นการบ้านครั้งที่สองแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำ แล้วนำกลับมาส่งที่โรงเรียนกันด้วยนะคะ
再见 แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย。